ปัจจุบันเครือข่ายดิจิทัลได้เข้ามามีส่วนในชีวิตของเราเพิ่มมากขึ้นในทุกวินาที เป็นสังคมดิจิทัลที่ใครก็สามารถให้บริการหรือทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ และเมื่อหน่วยงานรัฐต้องเปลี่ยนเพื่อสามารถให้บริการโดยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ เราจะสร้างความมั่นใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้อย่างไร กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมสนับสนุนและสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน และความมั่นใจให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อที่จะกล้าเปลี่ยนสู่การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบ การกำกับดูแลระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลที่ได้มาตรฐาน มีเทคโนโลยีระดับสูงเพื่อพิสูจน์ตัวตนด้วยใบหน้า สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ในการระบุหรือพิสูจน์ตัวตนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมีระบบให้บริการประทับเวลาบนเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่มั่นใจได้ว่าเอกสารนั้นได้มีการส่งจริง รับจริงตามเวลามาตรฐานที่ตรวจสอบได้ เมื่อมีการออกใบอนุญาตหรือเอกสารราชการต่างๆ มีระบบรองรับการสร้างไฟล์เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ เอ สาม ที่ผู้ใช้งานสามารถอ่านได้เหมือนเอกสารทั่วไปในขณะเดียวกันระบบคอมพิวเตอร์ก็สามารถประมวลผลข้อมูลในเอกสารนั้นเป็น Machine Readable File ที่อนุญาตให้คอมพิวเตอร์สามารถดึงข้อมูลไปอ่านได้โดยอัตโนมัติ สำหรับในงานสารบรรณมีระบบรองรับเอกสารและลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรับส่งเอกสารหรือข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆได้อย่างเรียลไทม์สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้ในทุกที่ทุกเวลา ระบบตรวจสอบเอกสารและลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจสอบการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้ว ช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจว่าเชื่อถือได้ นอกจากนี้เพื่อให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในกระบวนการต่างๆใช้ได้จริงจึงมี Sandbox ที่เป็นเสมือนสนามทดสอบนวัตกรรมหรือบริการเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับทั้งภาครัฐและผู้ประกอบการชาวไทยในการพัฒนานวัตกรรมบริการและเครื่องมือใหม่ๆที่จะสนับสนุนการทำงานด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เต็มรูปแบบปลอดภัยได้มาตรฐานเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเข้าใจและใช้งานได้จริง มาร่วมกันเปลี่ยนและก้าวเข้าสู่การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ไปด้วยกัน เพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนและเพื่อคนไทยทุกคน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม